สุขสันต์วันใกล้ตายครับลุง ขอให้ตายไวนะครับ
เอ้ยปากหมา
ปากหมาอะไรลุงก็นี่ก็จะ90แล้วนะ
สุขสันต์วันตาย มึงจะเร่งทำหาอะไรเดี๋ยวกูก็ตายเองแหละ
แล้วลุงเราเชื่ออะไรใกล้จะตายอยู่แล้ว
ปากหมา
อย่าหน้าด้านสิครับลุง
ไม่น่าด้านได้ยังไงต้องคอยดูแลบรรดามีเมียเป็นร้อยแบบนี้ สุขสันต์วันใกล้ตาย จะตายได้ไงมีแต่คิวต้องจัดหนักทุกวันจนฟ้าเหลืองแถมเบิ้ลหลายรอบไปซื้อไวอากรามาแดกก็ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย ถ้ากูขอพรได้จริงกูขอให้อีเมียทุกตัวมัดของมันรวมกันแล้วให้กูจัดภายในครั้งเดียวให้จบทีเดียวไปเลย ไม่ต้องทีละคนไม่ต้องเบิร์
แรงนะลุงเนี่ย
เอ้ยสิวะ แกกลับไปเหลาจรวดของแกเถอะฉันก็จะจัดหนักตามแบบของฉัน
จัดหนักเลย จัดหนักตรงไหนอ่ะ
นั่นมันเรื่องของกู แกช่วยตัวเองไปก็เท่านั้นแหละ
มีอะไรตั้งหลายอย่างที่ผมได้จากการช่วยตัวเองโดยไม่หวังมีเมีย ลุงเองก็ใกล้ตาย ผมคิดว่าลุงควรแสดงความมีน้ำใจด้วยการบริจาคเมียเป็นเวลาเดียวที่ผู้คนจะเริ่มมั่วคนอื่นเหมือนพวกเขาเคยเป็นผัวเมียกันมาแต่ชาติปางก่อน ไม่ใช่ชราภาพอย่างลุงที่ทำตัวเหมือนเด็ก19เพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่ลุงจะต้องตายผมเชื่อว่าลุงจะตายด้วยโรคเอสเพราะลุงยิงสดอย่างเดียวไม่เคยใส่ถุงยางเลยยังไงลุงก็ต้องตายแน่ๆ
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮียแม่งพูดถูกใจโอ้ย
ถ้ากูได้ยินมึงตบมืออีกนะไอ้หอก มึงจะโดนสวนตูดแบบหนักหน่วงด้วยถั่วดำกูเอง
แม่งเอาจริง สัตว์เอ้ย
ปากหมาพูดส้นตีนอย่างมึง ทำไมไม่ไปเป็นนักการเมืองซะเลยล่ะ
ลุงอย่าโกรธเลยเถอะหน้าเอาเมียลุงไปบริจาคกันเถอะ
รอให้กูไปตายก่อนเถอะ
ทำไมล่ะ ทำไมลุงไม่ไปตายสักทีอะทำไม
แล้วทำไมมึงไม่ไปตายเองล่ะ
เพราะผมไม่อยากตาย
เพราะว่า มึงไม่ อยากตาย แล้วมาแช่งกูไอ้ห่า
ผมไม่ได้ต้องการอะไรจากลุง ผมไม่ได้มาขออะไรเลยทำไมลุงไม่ยอมไปตายสักทีล่ะ
ไปเลยไปเดี๋ยวกูถีบ
ผมเสียใจจริงๆที่ลุงดื้อขนาดนี้ เห็นว่าลุงใกล้จะตายนะผมถึงได้พยายามสุขสันต์วันใกล้ตายครับ
ไปเลยไอ้เชี่ย
สุขสันต์วันเป็นเอดด้วย
ไม่ไปกูจะอัดตูดมึง
สุขสันต์วันใกล้ตายนะครับคุณหอกหัก
ฮ่าฮ่าฮ่า ขอให้เจริญเถอะครับ
เฮ้ยไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่งเสมียนค่าแรงอาทิตย์ละ20 บาท เลี้ยงทั้งเมียทั้งลูกเป็นขโยงยังกล้าพูดว่า ขอให้เจริญ ฟังแล้วอยากจะตายจริงๆว่ะ